ไปรับน้องฟ้าใสกันครับ รอกันบ้านก่อน กันบ้านนะ รอกันบ้านก่อน
โอเค สวัสดีค่ะ
สแกนใบหน้าอยู่นี่เหรอ
ไม่ต้องสแกนหน้าไปดูหรอก
ไม่ต้องไปแล้วใช่ไหม ขนมให้น้องฟ้าใส เอาตังค์ ตังค์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตังค์จ่ายค่าขนม ไปจ่ายค่าขนม เอามาใส่ตะกร้าข้างหลัง ทั้งขวดน้ำด้วย โอเค ฝากติดตาม